สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ สิบสาม เดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม นะสำหรับดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ เหนื่อยเลยดาวโจนส์เนี่ย เอ่องวดที่แล้วนะครับผมแปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดโอ้โห มีแต่แปดกับศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับสองกับหนึ่งไม่มาเลย สองแปดหนึ่งแปดออกมาศูนย์แปด ไม่เข้าเลยครับผมนะดาวโจนส์นี่ก็นั่นแหละอาทิตย์หนึ่งเข้างวดหนึ่ง อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเข้างวดหนึ่ง ประมาณนี้แหละ เหนื่อยเลย อ่ะมาดูของงวดนี้กันต่อนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมนะ อ่ะงวดนี้นะครับงวดนี้ผมได้ห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดนี้เอาหกกับเจ็ดแล้วกันนะ หกกับเจ็ดนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับตัวกัน หกสาม เจ็ดสามนะ หกแปดแล้วก็หกเก้าแล้วกันนะ หกแปดหกเก้านะครับผม เอาหกแล้วกัน ขอให้มีหกมาแล้วกันเนาะตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีทุนอีกนิดนึงนะ อย่าลืมจับเจ็ดห้าไปด้วยแล้วกันนะ ผมได้ห้าหกเจ็ดนะแต่ผมกลัวเลขห้ามาจังเลย นะก็ คงไม่มาเลขพี่น้องนะก็เลยเอาเจ็ดห้านะ ถ้าทุนเยอะนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม สามตัวนะครับหกศูนย์หนึ่ง นะเลขสามตัวนะครับก็จะมี หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สอง หกศูนย์สาม หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสาม แล้วก็หกสองสามนะครับสำหรับ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ